มันจะจริงวันใด ในหัวใจ เขาอยากจะรักมีจิตใจ ต่อกัน สลาย วันแห่งความ
แสดงว่าเป็นคนขาดความอบอุ่น
นั่งไอ้นั่งคนละตัวก็ได้ คนละตัวก็ได้
ตอนนี้เสียงยังไม่เท่าไหร่ครับ
คนที่ลอยมันพอละ
ต้องมีแอลกอฮอล์ก่อน
รักที่เคยแสนว่า
สุมหาดทรายสีทอง ตอนเราสองได้พบรักกัน ฟ้ากำลังแกว่ง ตัวของเรานั้นสั่น ดวงตาสัมพันธ์ อบอุ่นพันสองเรา
เศร้าอยู่ยังแรกคือ ไป
มาแล้วครับ เดินหน้าเข้าสู่ประตูสวรรค์
สำเนียงเป็นภาษาลาวเบิ่งว่าจะม่วนสู่เสียงไทยได้บ่ขออนุญาตเว้านะ เนาะเพราะว่าเอกลักษณ์หน้าลาวนี่คนลาวจะหน้าใหญ่ดังแมบเนาะเพราะสาเหตุที่หน้าใหญ่นะเจ้า ดังแมบนี่เพราะว่ากินข้าวเหนียวหลาย กินแต่ข้าวเหนียวทุกมื้อนะเจ้าเสียไก่ จับไหลเสียหมู จับหูเสียควาย
แล้วครับที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ มาแล้วครับตอนนี้ รับดอกไม้ซ้ายมือธูปเทียนซ้ายมือ แล้วไปรวมพลกันจุดไงครับแดดดีไหมครับ สุดยอดนะครับสวยมากเลย นี่เป็นการเทียบความสวย ภาพนี้สุดยอดจริงครับ เราได้เวลาเบรกยามก่อนเที่ยงนะครับตอนนี้ เอ๊ะร้านกาแฟหรือร้าน แบ็คแคนยอนเนี่ย ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับทุกท่าน
โปรดสังเกตที่สร้างเด้อ
โอ้100 เดียวนะครับโอ้สวยมากเลย โอ้
หายจากความเสียใจ เจ้าลืมไป แบบไรค่า
ออกดังหมดแล้ว
หอบความหักมาเป็นอยาก ผ่านพาใจมาให้ช้ำ ไม่หายครับตัวหนึ่ง
ผ่านมันพาพัดอายไปใส่ จากลืมไหล หัวใจบ่แน่บ่นอนลืมงานทุ่ง ลืมสาวเมืองอุดร
ยอมทุกอย่าง
หากมืด
อยากให้น้องผู้ว่า ถึงตอนนี้ขออยู่เป็นผัวสำรอง
ข้ามขัวก่อนนะเจ้าขึ้นขัวต้องเสีย เนาะสำหรับ มอเตอร์ไซค์ เสียเฮือบ่ได้เสียเงิน
อันนี้เรากี่กิโล
ห่างกันแล้วนะครับ ถึงที่บริเวณท่าง่อนนะครับ เราก็จะมากินปลากันนะครับ
ปักฝังชีวิตเหนือนาทีสองฝั่งเออ
ฝันแต่นางเดียว บอกยามแสง จากดวงสุรี ยามแรงค่ำลง น้ำสั่น ไปดี จะมาถึง เจ้าจะพุ่งสู่ความสุขใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงสัก ไม่เต็มอ่ะ หมายปองเจ้าไป สู่ดารายิ่งใหญ่ กันแม้แต่โลกฟ้า ได้แต่คนมองไม่ โปรดไปเป็นขวัญใจ
ครับ
กับสุไลน้าสาวสวนแตง บอกไปวันให้เจ้ากลับไป สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ ได้แต่งเหมือนคนมองไม่ โปรดไปเป็นขวัญ
ถิ่นฐานบ้านแห่งนี้ถึงศูนย์ชีวิตจะ
สิ่งดีนี้ในวันเก่า นานเข้าก็ยิ่งจืดจาง เมื่อไม่แคร์กันฉันรู้สึกยังไงก็ช่าง
ที่เคยซึ้งใจ ขอเรือเอาไว้ทุกกอง อันนี้สามีคลอง คนสวยแม่กลอง มาจากจำนานชายแดนมา ลี บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเหวชีวิตดัง เรือน้อยลอยเลแขวนบนเส้นได้ปลายกระบอก เจ้าจึงมุ่งสู่ความสนใจ สาวสวนแตงเปลี่ยนแปลงศักดิ์ศรี ชาวภาพน้องเป็นเทพี เขาไม่มีชื่อเสียงเกิดใคร หวนมา หาน้อง คนสวยแม่กลองคอยพี่กลับมา ไม่ได้ มีคู่คือเขา สำเนียงภาษา ก็แปลกไปจากหมู่ยามว่าว
ยังจำคำที่ไพเอ่ยว่าบ่เคยจะคิดลืม
ดูกระป๋องกระเป๋าดีๆนะครับซิปซับ ไง เป็นไงบ้างครับ กำลังลุ้นกำลังลุ้น
กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอ อย่าง จากฉันคนเดิม
ได้บรรยากาศมื้อค่ำของเราแล้วนะครับวันนี้ ไงคะตัวนี้อร่อยไหมคะ
ไม่ค่อยพูดครับกินอย่างเดียว
15 ปี ที่ตั้งเขาเสียดายเด้ เข้าไป โอเสียดายเด้ เข้าไป เมืองเฮา วัฒนธรรม สร้างขึ้นมา ทำพันลา กุศลมาก แล้วงามคำ สวยเลิศล้ำยิ่งกว่าจันทรา
มันอาจจะถูกที่ใครบอกไว้ ความรักมันทำให้ตาบอด ทำไมยังรักแต่เธอ ใจ จากตรงนี้ไกล ได้ จบก็ไปเสียดีกว่า มันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้ ถูกที่ใครบอกไว้ ความรักมันทำให้ตาบอด ว่าฉัน ให้เรา ได้มาเจอ
ฉันและเธอพบกันร่วมสุขสมดังรอคอย
โทษฟังอารมณ์ของคนโสดโปรดทำความเข้าใจ ไม่ต้องการทำให้โกรธแค่ให้รู้ว่ายังโสดจึงโหลดเพลงเมื่อรอสาย จากการรักคนมีแฟนอ้อมแขนที่คนรอก็ไม่บายไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดขอโทษ
เข้าสู่บรรยากาศของ การเตรียมงานที่ เวียงจันทน์นะครับ หายไปในหมด อาหารเช้าก่อนกลับบ้านนะครับ
ไข่มันมองไข่ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อย
เหมือนจะไม่เหนื่อยแต่เหนื่อย
โอ้โหนี่เป็นโต๊ะ VIP นะครับ
ตัว VIP
เติมพลังกันครับ ตอนนี้พี่สุจะเหมาแล้วนะครับ ได้กี่เส้นแล้วครับ ครับของฝากครับสองฝากหมดแล้วหมดเลยครับ ผืนที่สองเหรอ
ที่หน้าวัดก็สอง
จ่ายอีกแล้วครับจ่ายอีกแล้ว
เลย ร้อยไม่ขายขาย80
ไงครับพี่ หลับฝันดีไหมครับ นี่ นี้เราก็ ไม่ต้องมีรายการช้อปปิ้งตอนเช้าแล้วครับ ช็อปที่โรงแรมเรียบร้อย มาถึงแล้วนะครับที่วัดศรีเมืองนะครับตอนนี้ รับดอกไม้ธูปเทียนนะครับ วัดงามหลาย สบายดี
เนาะเดี๋ยวเขาก็ไปถ่ายรูปรวมกัน
วันนี้เรา พร้อมหน้าพร้อมตาครับ สวยนั่งนี่ก็เป็นความสวยงามนะครับของผู้ที่มาทำบุญนะครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เมื่อคืนนี้บางท่านก็ทำบุญหนักไป
เลี้ยวขวา เขาได้สักการะบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ด้านใน เด้อลูกหลานเด้อ
ชยันโตโพธิยาโมเลสยานัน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 จตุเอวังตวังวิสุญญสุสเสยมังกำลังเกสุสิปตะอปุกเกสะปะพุทธังกปตโตปโมตติสนาคตาสุมังกรัง สุปปตาสุมุสตาสุขโนสุโมตตสิยังคัมปมยาริสุปะกนะกยานังมรตนังปังกิริสุตนังกัตวะ
ใกล้จะออกพรรษาภาวนานะเด้อชาวพุทธลูกหลาน หอมสดชื่นแจ่มใสทอง มีศรัทธากับโมทนาคนละเล็กละน้อยเด้อลูกหลานเด้อ ผู้ใหญ่ยิ่งใหญ่บุญใหญ่ที่สุดละจังเอิ้นว่ามหา
ก็ทำบุญนะครับต่อยอดบุญกฐิน ตอนนี้ยกครับยก ครั้งที่สองถ้า สิ่งที่ปรารถนาให้เป็นจริงดังที่เราสมหวัง ครั้งนี้ขอให้แน่นหนัก เหมือน ติดยึดอยู่กับที่ไม่ให้เคลื่อนย้ายไปไหน ไม่สามารถยกได้ บอกขึ้น จิตใจต้องแน่วแน่นะครับต้องมีศรัทธา สิ่งที่เราขอในครั้งนี้ สมปรารถนาขอให้เบาวิ่ง อันนี้ครับ สิ่งที่ขอขอให้เบาเลยนะพี่ โอ้สมปรารถนาพี่ ครั้งที่สองนี้ เป็นจริงอย่างที่ปรารถนาขอให้หนัก ยึดติดเหมือน เหล็กยึดไว้เลยครับ ขอไปสั่นไป อึ๊บ โอ้
งาม
งามดีวิเศษ
เหมือนพระเวท
พระเวท
ลองอีกครั้ง
ปรารถนาอันใดที่ได้ก็ได้ ท่านผู้ใหญ่ ช่วยให้ความ
ของคนหัก
ดีแท้
ใบที่หนึ่งนี่ดีทุกอย่าง
โอ้ดีหมดเลย
ที่หนึ่งมามือถือบอลคุณสดีนางค่ะเอาบอล
ที่นี่เป็นการเบเกอรี่
ครูประจำชั้นนะต้องทำใจ ครูผู้ปกครองน่ะเดี๋ยวเรียนกันเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวแม่น้องคนนี้เอาพิซซ่ามาแจก
เตรียมตัวเดินขึ้นรถครับ
ครับผมพาสาวลาวมาด้วยเหรอครับ
ครับผม ได้มาคนหนึ่งครับ
ถึงแล้วนะครับลานประตูชัยนะครับตอนนี้
ร้อนมากเลยค่ะ
Miss Thailand World ของเรานะครับ
โอ้ไปข้างหน้าเนี่ย
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประตูชัยนะครับ อากาศดีไหมครับ หนาวไหม
หนาวมากมันอยู่ฝรั่งเศส
ใช่ตอนนี้เหมือนอยู่ฝรั่งเศสเลยนะครับ หนาว โอ้โห ตอนนี้บรรดานางงามของเรามาเก็บตัวแล้วก็พี่เลี้ยงนะครับสปอนเซอร์
นะครับหัวหน้า ครับ
แจมแจมสาวเกาหลีตรวจสอบมีรูปตัวเองไหม
20 บาท 80 บาท มาแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ประตูชัยประเทศลาวครับผม สวยงามมากจริงครับ
นี่นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างล่างนะครับ บางส่วนไปชื่นชมบรรยากาศด้านบน ขึ้นเข้าสู่บริเวณด้านในของประตูชัยนะครับ ขึ้นมาบริเวณด้านบนก็มีร้านขายของฝาก ของที่ระลึกต่างๆ ไปจะเป็นทางขึ้นชั้น 3 4 5 6 7 ชั้นนี้ขึ้นมาก็มีของที่ระลึกอีกนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณชั้นลอย ดาดฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับ3ท่าน ไปต่ออีกชั้นหนึ่งครับข้างบน
แมน come on แมนอยู่ไหน
ก็เป็นบริเวณชั้นบนนะครับของประตูชัยที่เรามองเห็นวิวสวยงามด้านล่าง ด้านนี้ก็เป็นที่ ไปสู่บริเวณ หอคำนะครับหรือทำเนียบรัฐบาล ด้านบนก็ยังมีบันไดนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปจุดสูงสุดจริงๆอยู่ด้านบนอีก สุดท้ายครับชั้นบน ครับเป็นยังไงบ้างครับอากาศข้างบน
เย็นดีค่ะ
ปลอดโปร่งเลยครับ
เย็นดีมากๆ
ใครไม่มาก็ไม่ได้มาครับ ตอนนี้ก็ยังเลือกกันอยู่ครับ
จะหากำไรครับ
พิจารณานะครับ
มาหากำไรที่นี่
โอ้โหเพียบเลยครับกำไร โจมากาแฟ
อันนี้อะไรเหมือนกัน
กาแฟโจมา ทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งขนม
เขาบอกว่าชานมอยู่มันได้ชาดีนะ
ผู้ใดเฮ็ด
ชามะนาว
ช่างเขา
นี่ครับ ชมของสวยๆงามๆก่อนกลับบ้าน ซื้อไปเลย
แต่ที่เรนู ได้ฮักแล้วพี่ได้หู สาวผู้ไทยสกลนคร
เลือกและพิจารณา เพื่อความสวยงาม ไงพี่ รอด้วยความกระวนกระวาย วันนี้ได้เวลาซื้อของฝากกลับบ้านนะครับ อันนี้ได้อะไรคะ
หนังปลายค่ะ ไปจีจ้ะ
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาเลย
ได้หรือยังได้หรือยัง ต่อรองครับต่อเข้าไว้
ต่อแล้วต่ออีกยังไม่ลดเลย
เหลือเท่าไหร่
จาก200เหลือ100
ได้อะไรฝาก
ใช่ครับ การพนันล้วน
เท่าไหร่คู่นี่ มาแล้วครับโอ้โห อันนี้ขนของกลับบ้านนะครับ มีโปรแกรมต่อที่หนองคายท่าเสด็จ มากันแล้วครับ ถึง มาแล้วครับ ชุดฝากลูกสาวได้ โอ้มีไซส์นี้เลยเหรอครับ
ไปด้วยไปหาพวกเจ้าบุตร
ฮะ
เอาอันนี้ค่ะ
ครับ จับให้ถูกไซส์นะ